พลกฤต ช.ชื่นกมลในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ครับ คู่นี้เคยเจอกันมาสองครั้งสองคราก็สลับกันแพ้ชนะมาคนละครั้งครับ
ครับ
พลกฤตนี่มาชนะที่ช่องเจ็ดก่อนครับแล้วก็วันฉลองมาแก้คืนได้ที่ราชดำเนินในศึกจิตเมืองนนท์วันที่สามตุลาคมที่ผ่านมาครับ
เอาละครับสนุกแน่ครับ
ก็สามไฟหลังสุดของทั้งคู่ครับวันฉลองนี่ชนะคะแนนกุศกรน้อยสอจุลเสนแล้วมาชนะคะแนนหยกเพชรสมพงษ์มาตาพุทธวันนั้นได้เข็มขัดจากเวทีลุมพินีมาครับแล้วก็มาชนะพลกิจไฟล่าสุดครับส่วนพลกิจชนะน็อกอินทรีขาวราชานนท์ในยกที่หนึ่งครับแล้วก็มาชนะคะแนนหนึ่งเทพสกมิล่าสุดก็มาแพ้คะแนนวันฉลองศิษย์ซ้อน้องนี่เลยครับ
เลทเปิดขึ้นมาเลยครับคู่นี้ ทางด้าน พลกิจวันฉลองเนี่ยใครต่อรองเลยครับ
สูสีครับเพราะว่าเป็นเพื่อนรักแล้วก็ รู้ทางกันดี มายกที่สามเลยครับสถานการณ์หลังหมดสองยกนี่วันฉลองขยับต่อเจ็ดสี่ครับ
ครับซ้ายอันธพาลครับ
วันนี้บากกางเกงข้างหลังว่าอันธพาลด้วยครับ
ไม่ใช่อันธพาลข้างล่างนะครับบนเวทีเนี่ยแหละครับ
มาแล้วครับ บนเวทีนี่ครับดูครับ
เต็มที่อยู่แล้วครับวันนี้
แข้งซ้ายของแก
พลกิจเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่น
แลกแข้งกันอยู่ครับพลกิจเตะหลังไปโอ้โหเสียเหลี่ยมเหมือนกันครับวันฉลอง
ครับ
สนุกครับคู่นี้ สลับเตะครับแข้งนี้เตรียมแน่นอนครับคนหนึ่งซ้ายคนหนึ่งขวา เดินมาต่อยหมัดครับวันฉลอง จับแล้วเด้ง บนเวทีไม่มีคำว่าเพื่อนครับ วันฉลองหาเหลี่ยม เดินเข้ามาแข้งซ้าย
ต้องบอกว่าเป็นการแย่งชิงเบอร์หนึ่งของภาคตะวันออกนะฮะ
ใช่ครับ
ระหว่างบ้านเจริญสุขเนี่ยหรือสิกับศิษย์ซ้อน้อง
ใช่เลยครับ
นะครับ
พลกิจก็ซ้อมอยู่บ้านเจริญสุขกับพวกเมธีวิษณุพรเลยครับ
ครับก็มีผู้ใหญ่ออส
ดูแลอยู่
เป็นดูแลเป็นผู้ดูแล
ใช่ครับ
ส่วนวันฉลองนี่คุณชนุทองผสมครับ
ครับผม พยายามหาเหลี่ยมครับพลกิจมีแข้งขวาเลยยังติดอยู่ อยู่ฉะเชิงเทราครับ แหมเตะยังไม่โดนครับมีแข้งซ้ายครับวันฉลอง
สายตะพานนะสมฉายากรรมการพงษ์พันธ์รัตนสุนทรเป็นผู้ห้าม
พลกิจจะไปแลกแข้งครับโดนดันออกมา
ครับ
แลกด้วยยากครับแหมมียิ้มเล็กน้อยครับ ตบเข้ามาเลยเพื่อน
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดครับคุณฮอป
เดินมาแล้ว บอกว่าขอรักกันแค่ข้างล่างครับขึ้นมาบนเวทีขอใส่กันก่อน มีแข้งถึงก้านคอแต่ยังไม่โดนครับนี่วันพลกิจก็ตามมาซ้ำ พลกิจมีแข้งขวา วันฉลองหาเหลี่ยมก่อนแข้งซ้ายครับต่อเนื่องเลยครับแข้งซ้ายนี่ ดูครับแหมแกหาเหลี่ยมเตะได้ตลอดจริง พลกฤตจะทำยังไงครับ รับแล้วโต้ น่าต้องบอกว่าแข้งซ้ายของวันฉลองนี่เตะกลับมาได้เร็วครับ มีโต้มีสวนกันอย่างรวดเร็ว
เอาละครับสถานการณ์เนี่ยผ่านไปสามยกครับโอ้โหวันฉลองได้เปรียบสี่ช่วงตัวเลย
ครับผม ไปค่อยๆขยับไปเรื่อยๆครับ
วันฉลองนี่หวดแข้งซ้ายแต่ละดอกในพลกิจวันนี้บอกไปรับเยอะครับ
ครับ
รับแข้งเยอะปกติแกเนี่ยเป็นมวยสไตล์ที่เข่าในครับจับในตี
ใช่
แต่วันนี้ออกมาสู้ข้างนอกกับวันฉลองโอ้ วางเกมยังไงครับวันนี้พลกิจ
คิดว่าจะตั้งรับแล้วทำคืนครับ
เอาแล้วโดนถีบซ้ายครับ พลกิจจะเข้าไปจับได้ไหม วันฉลองไม่ให้จับแล้วครับ
เหนียวแน่นครับ รู้ทางกันดีครับคู่นี้ เดินเข้ามา มันฉลองดันไว้พลกิจเตะแข้งมาแต่ยังไม่ชัดเจนครับ ทำมาก็ยังติดการ์ดอยู่แล้วเดินเข้ามาโดนหมัดชุดครับ บังหน้าไว้หมดครับ จับตีแล้วพลกฤต ต้องตีแล้วยกออกมาดีเชือกเลยโอ้โหกรรมการต้องมาแยกครับ เดินเข้ามาแข้งซ้าย ยันไว้ก่อนครับวันฉลองมีต่อยหมัด พลกฤตก็ต้องพยายามไล่ครับ โอ้โหแต่เด้งซ้ายลูกนี้มันชัดเจนครับ วันฉลอง หัวพันกันอยู่วงในครับจะสับศอก มีแข้งขวาเหมือนกันพลกฤต วันฉลองดันศอกก่อนครับขวางไว้ก่อนแล้วแทงโอ้โหชัดเจนครับ ถีบออกมา พลกฤต แก้เกมยังไงครับเดินเข้ามารัดแล้ว กรรมการแยกก่อนครับติดเชือก
ฉลองครับ ตั้งหลักสู้แล้วเลยครับไม่หนีครับ พลกิจจะจับวันนี้คว้าไม่ถึงจับไม่ได้ครับ
จับ จับไม่ได้จริงๆครับแหมโดนแข้งโดนเข่านี่ยันมาหมดครับ แข้งซ้ายนี่ ออกได้ต่อเนื่องครับ นี่ครับมาอีกแล้วแข้งซ้าย
แยกครับ ฉลอง ยังปักหลักสู้ต่อครับ
นี่ครับโอ้โหแข้งซ้ายนี่มาต่อเนื่องครับ พลกิจเดินจับก็ยังจับไม่ได้ครับ ฉลองมีหมัดนำถีบด้วยแล้ววิ่งแข้งซ้ายรัวโอ้โหสองครั้งครับติดติดกัน ดูว่าเข้าไม่ติดเลยครับแหมเราอาการเหมือนจะยอมหรือเปล่าครับพลกฤต ยกที่สี่เท่านั้นนะครับเนี่ย วันฉลองก็ มาไม่เข้าก็ไม่ทำนะครับเป็นต่อขนาดนี้ครับ
ครับ
ถีบยันออกไป พลกฤตครับยังไงครับ เก็บแรงหรือเปล่า ไม่โดนวันฉลองเคาะหมัดไปก็ ถอยไปครับ
โอ้โหเหมือนจะยอมแล้วครับ
แม่ยอมเร็วเหลือเกินครับยกที่สี่เท่านั้น หมดยกที่สี่ครับ พลกฤตมีใส่หัวเลยครับเข้าไม่ถึงนะครับ
ยอมจริงๆนะครับวันนี้
สถานการณ์ก็เรียบร้อยครับ วันฉลองต่อขาดไร้ราคา เซียนมวยบางคนนี่ต้องบอกว่าเริ่มจะ
ยอมรับสภาพครับ
ชำระค่าเสียหายแล้วก็ก้มหน้าก้มตาเดินกลับบ้าน
ครับ
ขามามาแท็กซี่ครับขากลับ
แต่รถเมฟรี
กลับรถเมล์ฟรี <laughs> ยกสุดท้ายครับ เดินเข้ามาพลกฤตโดนแข้งซ้ายรัวเลยครับ พยายามมารัวหมัดก่อนครับช่วงแรก หวังนับน็อกหรือเปล่าแต่ว่าเข้ามาก็ โดนจับ
ครับ
สะบัดไม่หลุดเลยครับ
เข้าเข้าไปลำบากจริงๆนะนี่พลกิจ
วันนี้วันฉลองมาเหนียวแน่นครับเกมรุกก็จัดจ้านครับเกมรับก็เหนียว พลกฤตอาจจะวางแผนผิดไปนิดนึงครับ มาตั้งรับในช่วงแรกเลยโดนไปเยอะครับอ้าวมีเสียหลัก แต่ว่าก็ล้มทั้งคู่ครับ พลกฤตต้องเดิน ถามมาเคาะแล้วครับเดินมา แทงซ้าย จับในอีกแล้ว และล็อกคอไว้เลยครับ
โอ้โหดิ้นไม่หลุดครับ วันนี้ยอดนะครับหนึ่งล้านเจ็ดแสนสองพันสี่ร้อยบาทครับชาวต่างชาติสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดคน
ครับผม
โอ้ล้นหลามครับวันนี้ทนายต่อยยิ้มได้
ก็เรียกว่าถือกระเป๋ากลับไม่ไหวเลย
มวยชนะทั้งสองคน
ใช่
นะถึงแม้จะพลาดคนหนึ่งก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
ครับผมเขาบอกว่าสถานฟ้านี่รีบไปออกตัวไว้ก่อน
ครับ
<laughs> ยังไงได้สองทางแน่นอนมีอัดฉีดด้วย มีคู่เอกก็ สถานการณ์ก็ขาดไปแล้วครับฉลองอ้าวมีแต่ว่ามีกำเดาไหลครับ แหมอาจจะไปโดนศอกโดนหมัดไป พลกิจก็มีแตกเหมือนกันครับแลกกันไปในวงในครับ ตรงท้ายครับ ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับ บนเวทีนี้ซัดกันเลือดตกยางออกครับ ลงมาข้างล่างค่อยว่ากันใหม่ค่อยเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
หมดยกสุดท้ายเลยนะครับคุณชนุทองผสมครับ
ครับผม
ขึ้น มาของพวงมาลัยให้ครับ หัวหน้าคณะเขานะ
ใช่ครับ
หัวหน้าคณะของวันฉลอง
วันนี้ฟอร์มดีจริงๆครับ
กรรมการพงพันธ์ครับรวบรวมคะแนน ชูมือให้กับวันฉลองศิษย์ซ้อน้องครับชนะคะแนน ทางด้านพลกิจชอชิตกมลไปครับ
ครับ
วันนี้เกมจบครับชนะสองไฟต์ติดเลยนะวันฉลองเอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับ
ครับผม
เราสองคนพร้อมกับทีมงานคู่มันมวยไทยทุกคนนะครับต้องขอลาไปก่อน
ครับ
แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะทุ่มครึ่งใช่ไหมคุณน็อก
ใช่เลยครับ
นะครับวันเสาร์นี้ทุ่มครึ่งนะครับ